สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า 1 ดวงราคาเท่าไหร่ ก่อนอื่นตอนนี้ยังไม่เข้าใจก่อนว่าสติ๊กเกอร์ 1 ชิ้นเราจะเรียกว่า 1 ดวง สติ๊กเกอร์ 1 ดวงจะวางอยู่บนแผ่นสติ๊กเกอร์ขนาด A3 plus อีกที โดยเราจะเรียกสติ๊กเกอร์ขนาด A3 plus นี้ว่า 1 แผ่นงาน ราคาของสติ๊กเกอร์ฉลากสินค้าจะคิดตามราคาของแผ่นงานขนาด A3 plus โดยแผ่นงานขนาด A3 plus จำนวน 1 แผ่นของ TP Media ราคาจะอยู่ที่แผ่นละ 25-45 บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของสติ๊กเกอร์และปริมาณการสั่งซื้อ ถ้าสั่งซื้อจำนวนมากราคาก็จะยิ่งถูกลง หากลูกค้าสมาชิกสั่งซื้อสติ๊กเกอร์พลาสติกสีขาวเงาจำนวน 1 แผ่นงาน ราคาจะอยู่ที่แผ่นงานละ 40 บาท แต่ถ้าหากลูกค้าสมาชิกสั่งซื้อสติ๊กเกอร์จำนวน 10 แผ่นงาน ราคาจะอยู่ที่แผ่นงานละ 30 บาท และถ้าหากลูกค้าสมาชิกต้องการสั่งซื้อมากขึ้น ก็จะทำให้ราคาถูกลงถึงแผ่นงานละ 25 บาทไปเลย เมื่อเราเข้าใจเรื่องราวของราคาสติกเกอร์ 1 แผ่นงานไปแล้ว เราก็จะสามารถหาราคาของสติกเกอร์ต่อ 1 ดวงกันได้เลย ราคาของสติกเกอร์ 1 ดวงจะขึ้นอยู่กับจำนวนดวงของสติกเกอร์ใน 1 แผ่นงาน โดยในที่นี้เราจะให้ราคาสติกเกอร์ 1 แผ่นงาน ราคาแผ่นงานละ 25 บาท เมื่อวางสติกเกอร์ 1 ดวงเต็มแผ่นงานขนาด A3 plus ก็เท่ากับว่าสติกเกอร์ดวงนั้นราคาอยู่ที่ดวงละ 25 บาท แต่เมื่อเราลดขนาดของสติกเกอร์ลงมาให้สามารถวางสติกเกอร์ 2 ดวงใน 1 แผ่นงานได้ ก็เท่ากับว่าสติกเกอร์จะอยู่ที่ดวงละ 12.5 บาท หากเราลดขนาดของสติกเกอร์ลงมาอีกจนเหลือขนาด5คูณ5เซนติเมตร ก็จะได้สติกเกอร์มากถึง 44 ดวง ซึ่งจะตกดวงละ 60 สตางค์ เห็นไหมล่ะครับ ราคาไม่ถึงบาทเลย ซึ่งสติกเกอร์ฉลากสินค้าของ TP Media สามารถผลิตได้ดวงเล็กที่สุดอยู่ที่2คูณ2เซนติเมตร โดยจะให้สติกเกอร์มากถึง 286 ดวง ซึ่งจะตกอยู่ที่ดวงละ 9 สตางค์ และถ้าหากลูกค้าต้องการสติกเกอร์ที่ไม่มีรายละเอียดมากนัก TP Media ก็สามารถพิมพ์ให้ได้เล็กที่สุดอยู่ที่1คูณ1เซนติเมตร ซึ่งทำให้ได้สติกเกอร์มากถึง 1,000 ดวงขึ้นไปเลย เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ดวงละ 2.5 สตางค์กันเลยทีเดียว สรุปง่ายๆ ยิ่งขนาดเล็กลงราคาก็จะยิ่งถูกลงตามไปด้วย เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะสามารถคำนวณหาต้นทุนการสั่งซื้อสติกเกอร์ต่อดวง เพื่อนำไปติดบรรจุภัณฑ์ของลูกค้ากันได้แล้ว อย่างไรก็ตามการผลิตสติกเกอร์ฉลากสินค้าควรผลิตขนาดและรูปแบบให้เหมาะสมกับบรรจุภัณฑ์ของแต่ละชนิด เพื่อเพิ่มจุดเด่นและเป็นที่น่าจดจำของลูกค้าต่อไป สนใจสั่งผลิตสติกเกอร์ฉลากสินค้า งานพิมพ์ดิจิตอลโปรดักชั่นการันตีด้วยหมึกที่ผ่านการรับรองงานพิมพ์บรรจุภัณฑ์อาหาร ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ติดต่อเรา TP Media ยินดีให้บริการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่